เร็วเร็วเร็ว อีกอันช้าไป
ไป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 
โรนัลโด
เอาก่อนประตูอีกรอบที่แล้ว ได้สามแพ้หมดคนของประตู
เร็ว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 อีกเร็วอีกเร็วเร็วเลยเร็ว
วิ่งมาอันวาวิ่งผ่านวิ่งผ่านไป เอ้ย มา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  กับตัวย่อหน่อยกับตัวย่อหน่อยนั่นแหละนั่นแหละเอ็กมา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 นั่นแหละไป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 เอ็กมามามาวิ่งผ่าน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  กลับตัวกลับตัวกลับตัวบอลกลับตัวเร็วกลับตัวเร็วกลับตัวเร็ว ไม่ต้องไกลไม่ต้องไกลไม่ต้องไกลกลับตัวเร็วมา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 อ้า
เร็ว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 
มาสิมาสิ
เร็วกว่านี้บอลเร็วกว่านี้กลับตัวเร็วกว่านี้ เร็ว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 ช้าไปแล้วช้าไปแล้วช้าไปแล้ว
ก้าวยาวก้าวยาว
ไปต่ออิมรอนต่ออิมรอน เร็วเร็วเร็วอีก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 
กลับตัวเร็วกลับตัวเร็ว
เยี่ยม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 
ยาว
อิมรอนมา
ยาวยาวยาว
ไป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 จะรอดไปไปไปเลยไปเลย
วิ่งผ่านไป
มาเร็วมาเร็ว
เร็วอีกบอลเร็วอีกเร็วอีก
ซิกแซกกลับมาซิกแซกกลับมา
มามามา มาเร็ว
ซิกแซกกลับมา
กลับมา
ยาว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 
วอร์มไอ้เซฟวอร์มไม่ตัวเรา
บอกแล้วไปเปลี่ยนเลยนี่ได้อยู่ จะลองท้าเฉย
ฮะ นี่ครูวิ่งมาแล้ว พูม่าพูม่า เจอ
รับเร็วจังวะ
สัก เลเวล สี่
ดูใช้แบบ
ยี่สิบจุดสี่ โคตรเร็วเลย เท่าไหร่ วิ่งอันนี้มันเร็ว ในสนามไม่เร็ว วิ่งนี้เร็วชิบหาย ชอบไหมชอบชอบชอบวิ่งอย่างนี้
Te miro así con el
ชอบวิ่งอย่างนี้แต่ในสนามไม่ค่อยวิ่ง
ลำโพงอยู่ในห้องใช่ไหม
สิบหก สิบหกหนึ่งสามอ่ะบัง
เอาแรงที่ไหนมาอยู่
แปดบนใช่ป่ะเพชร
ใช่บอกว่า
มาครับกลุ่มแรก กลุ่มแรกมาก่อนเลย เดี๋ยวให้ ปิ้นเต็มที่เลยรอบหนึ่งเรียงเลยคิวคิว like this
Ten on thirty. No.
Two times.
Yes, two times.
Y una más de
But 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 this warm up time.
Yeah, yeah. Ve que hay una del diez
ไม่เหยียบเหยียบ
เหยียบเหยียบ
อ่าเหยียบเส้นได้แต่ อย่าเกินอย่าเกิน Don't over the line, but you can.
จับจับไปกัน
วอร์มไหมนี่
อันนี้ warm อันนี้ warm
วอร์มนะ
ล้างวอร์มเจ็ดนะมาเป็น
ไอ้เขานะ โอ้ ready ดีกว่า
สองรอบ
หนึ่งสองสาม ready ดีกว่า ready นะ ready โอเคไอ้เปล่า
นี่ลองใช่ไหม
Ready.
วอร์มใช่ไหม
โอเค Ready. I'm gonna say ready. Ready.
โอ้ออมยังเลยเต็มที่หน่อยเออ
Ready. Ready. Ready.
Faster, faster. เร็วอีกอันครับไป
Ready.
เร็ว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  เร็ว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  เร็วนาย เร็วอีกเร็วอีก
ผ่านไปเลย
เร็ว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 ไม่บอลไม่บอล Ready. เร็วนายเร็ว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  เร็วเพชรเร็วอีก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  เร็วอีกฟิวเร็วอีก
เร็วอิมรอนเร็วอีกเร็วอีก สี่จุดหกศูนย์
ตัวโกงมึงเลย
เซ็งนะ นี่ถ่ายผมปะเนี่ย ไม่ถ่ายคนข้างหลัง ปิดกล้องให้เลย
Participants
ลองดูดิ
into test as possible between the buckles. The speeds indicated by the signals on the tape.
Ronaldo
Estamos boludeando acá.
โยโย่ test ยกเลิกปีหน้าค่อย test
Ni en pedo tiro que tengo un parlantecito allá, ¿no?
สิบเอ็ด
เนี่ยไม่เยอะเลยนี่ เชื่อมเชื่อมต่อไหมนี่
เจ็ดสองรอบสิบแปดสามรอบ สิบเก้าสี่รอบ ยี่สิบแปดรอบ
มันมีเวลาของมันอยู่ ได้แล้วแล้วเห็นป้องเห็นป้อง
เริ่มจากนี้
เดี๋ยวเชื่อมต่อเลยเลยปะ อ้าว
ปัง
ปัง แน่นอนเลย
ปังเลยวัน
The aim of the yo-yo is
ไม่เปิดเสียงอะดิ
ไม่ใช่ นี่ดับอีกแล้วนี่
เอาเจ้า
มีแบบ
โน้ตกุ้งเอาไว้ทำได้ไหม โน้ตโน้ตกุ้ง
ไม่รู้
เอาไว้ทำได้ไหม
ก็เรือนเทเลยไหม
ว่าอยากลองฟังไหม
ฮะ
ฟังไหม ลองไหม
ลองย้ายที่เหรอ
ใช่
Miro pisou, eu peidei. Aí eu
เร็วมึงไงเนี่ย
Nos echó siempre la culpa a nosotros y era él.
Sí, mas de carro era apenas ustedes.
No, no, el carro
Sí, sí, sí.
Hubo un par, unos pares que yo no era y
Que yo no era.
creía que vos
Era, era o Pablo.
No,
Boludo, yo siempre, ele, ele mesmo no carro. Yo siempre, yo siempre bajaba la ventana.
Mas você já abriu o vidro?
Y bueno, había veces claro. Yo no abría el vidrio porque no era.
Só vi aqui.
ฮาฟิต ลามา เอเมอร์สัน พาโบ
อังหวานสนันนายตามนี้เลยนะครับ
เส้นเดียวนะ
ท้าย อัง
And those players
Nosotros, nosotros le hacemos caso a él.
เจ็ดรอบสิบแปดสอง
So you cannot stop running. Yes, only me can tell you that okay, you out. If I if I tell you you continue running, you continue. Okay? Only me can tell you to stop. โอเคครับ เดี๋ยวให้วอร์มก่อนนะ ไปกลับขอสี่รอบเดี๋ยวนะครับสี่รอบ
หมดแล้ว
So warm up first. Four and back four times. โอเคขอห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ออกอ่ะแตะแล้วก็กลับมา Increase speed, increase speed.
Seventeen, one.
เจ็ดหนึ่ง Yeah. Good, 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 good.
Nineteen.
อ่านอยู่ไปเร็ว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 
สิบเจ็ดถึงสิบแปดสิบเจ็ด
แม็กเร็วแม็กเร็ว
Five seconds.
อีกห้าวินาทีเริ่ม
Eleven, one.
กลับเลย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 ไม่ต้องรอมารอแค่ตรงนี้
ไม่ต้องรอแต่
Nineteen.
ต้องเร็วขึ้นต้องเร็วขึ้นเปลี่ยน speed แล้ว
เร็วขึ้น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 
ต้องเร็วกว่าเดิมต้องเร็วกว่าเดิม
One.
เร็ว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 
ไม่ทันไม่ทัน
ทันว่าออกเลย
Twenty-one, four.
ข้างนอกเงียบเร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็ว
ได้อยู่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 
ได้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 
นิกดูอย่างนี้อาตันเหรอไม่เอา
ขอเตือนครั้งที่สามถึงออกผิดได้ผิดได้ทั้งหมดสามครั้งครั้งที่สามออก
ของบ้าวุ้มจุ้ยเลย
ตาเช็คอ่านกับบัตนะ
นั่นเล่งเท่
เดี๋ยวกูเชียร์เต็มที่รักกันนะที่วิ่งแล้วไม่เหนื่อยอ่ะ
มา
Eleven, one.
ใช่
อันถึงถึงเส้นหน่อยอัน
เยี่ยม
Change to speed nineteen.
ต่อไปเร็วกว่าเดิมมามามา
Nineteen, one.
ถึงไลน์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 
Twenty one.
เร็ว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 ครั้งที่หนึ่งอิมรอนครั้งที่สองครั้งที่สองอิมรอนจบหยุดครั้งที่สอง
ครั้งที่หนึ่งนะเอ็กให้ถึงเอ็ก
เยี่ยมบูครับ
มามา
เยี่ยมบู
ขอเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้นิดเดียวบูนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ย
บูหน่อยบู
Twenty. Twenty-one, three.
ให้ถึงให้ถึงกลับไม่ทันกลับไม่ทัน
โอเคปอนออกเลยครับ
ครั้งที่หนึ่งนะ
สี่แล้วไป
เดียวเพิ่มมาเลย
การจะแพ้รูสาม
ได้บัส
Twenty-one, five.
เร็วเร็วเร็วแต่ถึงเก่งกลับไป
ไปเร็ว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 
ให้ถึง
บ้านบ้านบ้านมาบ้าน
ครั้งที่สอง
ดีดีดีมา
เดี๋ยวมา
บ้านบ้านเรียนโต
เก้าเดียวบ้านเก้าเดียวเอง
ยกเลย
Twenty-one, six.
เดี๋ยวมัน
อะไรเลยพี่เจ็ดเจ็ดแล้วรอบเนี้ย
ได้ได้ได้มา
Twenty-one, seven.
ไป
ไปหันไปเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
มาอันหยิบมาหยิบมาหยิบร้องไม่ได้หยิบร้องไม่ได้เดี๋ยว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 
อีกสามอ่ะ
Twenty-one, eight.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเต็มที่เลยเต็มที่เลยไปเร็วสุดเร็วสุดเร็วสุด
หันมาหันมา
เยี่ยมสองแล้วอีกสองเลยหยิบร้องมา
Change to speed twenty-two.
ไปที่สองครับดีมาก
Twenty-two,
ใส่มา
one.
ครับทันทันทัน
หันเปลี่ยนเลยนะหันเปลี่ยนเลยก็ได้
เรียนรู้ได้เรียนรู้ได้
เรียนนะเรียนเลยก็ได้
ร้องร้องเลยร้องร้อง
Twenty-two, two.
ทันทันทัน
อย่าบาน
เยี่ยม
บ้าอย่ายุดอย่ายุด
อยู่
Twenty-two, three.
หันมาหันมาหันมา
โอเคออกเลย
เยี่ยมบูเยี่ยมมากครับเราขึ้นยี่สิบสองเนี่ย
เลย
ไอ้ยังไปได้หัว ไปได้หัว
เออ
อะไรนะ
ตัวไปยี่
เฮ้ยพูดได้นิดนึงดิ จุบอมไงเอาก่อน
นี่นี่นี่
อะไรวะกู
เราได้วิดีโอครับ
วิดีโอ
วิดีโอ
โอ้ ไม่เป็นไร
ตายตาย
ออกก่อนประตูก็พอ
แต่ปลาโบเยอะ
นี่นี่นี่ ออกก่อนเดี๋ยวรอบที่แล้วพี่ยิงออกก่อนเพื่อนเลย พี่ออกก่อนประตูอีก รอบที่แล้ว เก้าสิบสามแพ้หมดทุกคนของประตู
อะไรพี่เก้า
เก้าสาม
Um maluco. Um louco solto na Tailândia.
พระวรพระวรรับแปดเสียวโลตอนเบาหมด โอ้ปวดตูดที่หาย นี้โดนตะคอนปีกเหี้ย
ร้อยสิบเด็กเอาเข้า
เทสสบายใจแล้วเอ้ยพรุ่งนี้มีเช้าอีกไม่สบายใจ
ผ่านแล้วต่อแล้ว
พี่บ้องผมยี่สิบเอ็ดเท่าไหร่
ไม่ได้จดคนด้านหลังนี่จดด้านหลังเองใคร
เอว โอ้ ไม่น่าไปกวนปูนเลยเมื่อวาน
คนปูน
สี่กระสอบอ่ะ
โอ้ที่บ้านเหรอ
ญาติ
ไปไป recovery เล่นเกมหรือเปล่า
Si me lo tragué, después lo, lo, lo largué, boludo, lo comí entero.
แล้วแล้วผมเทสผมก็ต้องยี่สิบกว่า ใช่ไหม
F ada apa apa nih? F ada.
So.
So
ยี่สิบแปด ตลอดเราไปหรอ รูปภาพได้ไหมล่ะ
อืม
ทำไม
อืม
ขอรูปภาพได้ไหม
อืม
ถ้าเป็นคลิปนู่นถ่ายจากนู้น ไป
มันเหลือแต่ดินแล้วไง เออ เวลาผมกลับกลับเส้น กลับเส้นปุ๊บ